สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมเนาะสำหรับหวยลาวของเราในงวดนี้นะคะ วันที่ 11 เดือนตุลานะคะแอดมินไม่ได้ทำนานรู้สึกเริ่มหลงวันแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็สูตร 3 ตัวตรงนะคะปักหลักให้เรียบร้อยนะคะ ตัวสูตรที่แอดมินนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ จะเป็นสูตรตัวนี้นะคะ หลักพันนะคะ บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 4 บวกด้วยหลักหน่วยและบวกด้วย 5 นะคะ ต่อมาจะเป็นหลักพันคูณด้วย 2 บวกด้วยหลัก 10 บวกด้วยหลักหน่วยและตามด้วย 5 คงที่ สูตรที่ 3 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 3 บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักหน่วยและบวกด้วย 3 คงที่นะคะ มา คำนวณย้อนหลังนะคะ เริ่มแรกคำนวณย้อนหลัง 3 งวดนะคะ ย้อนหลัง 3 งวด งวดแรกก็จะเป็นวันที่ 27 เดือน กันยาเนาะ27 เดือนกันยานะคะ ตัวเลขมาดูกันที่สูตรแรกนะคะ หลักพันของเราก็คือ เลข 8 นะคะ บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 4 หลัก 10 เป็น 3 นะคะ 4 3 12 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 2 นะคะ ต่อมาบวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลข 6 และ 5 คงที่8บวก2เป็น 10 ได้ 0 นะคะ6บวก5เท่ากับ 11 ผลก็คือเลข 1 นะคะ ต่อมาหลัก พันคูณด้วย 2 หลักพันเป็น 8 8 2 16 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 6 บวกด้วยหลัก 10 หลัก 10 ก็คือ 3 หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเป็น 6 และตามด้วย 5 คงที่ 6 2 12 นะคะ6บวก6เป็น 12 เนาะด้วย2 2บวก3เป็น 5 5บวก5เป็น 10 ได้ 0 ต่อมานะคะ สูตรที่ 3 หลักหมื่นคูณด้วย 3 หลักหมื่นเป็น 4 นะคะ 4 3 12 บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 2 หลักพันก็คือ 8 8 2 16 ตัวหลังก็คือเลข 6 หลักหน่วยเป็น 6 และตามด้วย 3 คงที่นะคะ6 2 12 2บวก2เป็น 4 4บวก3เท่ากับ 7สำหรับคำนวณงวดแรกนะคะ ย้อนหลังของเราตัวเลขนะคะ ออกมาเป็น107 นะคะ 107 นะสำหรับวันที่ 30 นะคะ 30 กันยาตัวเลขที่ออกนะคะ 3 ตัวท้ายก็คือ 107 อันนี้ตรงตัวนะคะนกตรงตัวเลยเนาะ ลิ้นพันกันแล้ว ต่อมานะคะ งวดที่ 2 นะ หลักพันนะคะ หลักพันก็คือเลข 0 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 4 หลัก 10 เป็น 0 นะคะ 0 คูณอะไรก็ได้ 0 หลักหน่วยก็คือ 7 และบวกด้วย 5 คงที่ 7 บวก 5 เป็น 12 ได้ 2 นะคะ ต่อมาหลักพันคูณด้วย 2 หลักพันเป็น 0 0 คูณอะไรก็ได้ 0 บวกด้วยหลัก 10 หลัก 10 ก็ 0 เหมือนเดิม หลักหน่วยเป็น 7 และบวกด้วย 5 นะคะ เหมือนเดิม 7 บวก 5 เท่ากับ 12 ตัวหลังก็คือ 2 และสูตรที่ 3 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 3 หลักหมื่นเป็น 6 6 3 18 บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 2 หลักพันเป็น 0 หลักหน่วยก็คือ 7 นะคะ และบวกด้วย 3 คงที่ 7 บวก 3 เป็น 10 บวก 8 เป็น 18 นะคะ ได้ตัวหลังก็คือเลข 8 สำหรับงวดที่ 2 คำนวณออกมานะคะ เป็น 2 2 8 ผลที่ออกในรอบของวันที่ 4 เดือนตุลาก็คือ 8 2 2 นะคะ อันนี้คือสลับตำแหน่งกันนะ งวดต่อมานะคะ งวดที่ 3 นะ หลักพันนะคะ หลักพันก็คือ 3 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 4 หลัก 10 เป็น 2 4 2 8 หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเป็น 2 และตามด้วย 5 คงที่ 8 บวก 2 เป็น 10 ได้ 0 นะคะ 5 บวก 3 เป็น 8 ต่อมาหลักพันคูณด้วย 2 หลักพันเป็น 3 3 2 6 บวกด้วยหลัก 10 นะคะ หลัก 10 ก็คือ 2 หลักหน่วย 2 นะคะ และตามด้วย 5 คงที่ 2 บวก 2 เป็น 4 นะคะ 4 บวก 6 เท่ากับ 10 10 บวก 5 เท่ากับ 15 ตัวหลังก็คือเลข 5 ต่อมานะคะ สูตรที่ 3 นะ หลักหมื่นคูณด้วย 3 หลักหมื่นเป็น 3 3 3 9 นะคะ 9 บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 2 หลักพันเป็น 3 3 2 เป็น 6 หลักหน่วยก็คือ 2 และตามด้วย 3 คงที่ 3 บวก 2 เป็น 5 นะคะ 5 บวก 6 เท่ากับ 11 ได้ 1 1 บวก 9 เท่ากับ 10 ผลนะคะ ตัวท้ายก็คือเลข 0 นะ ในรอบของงวดที่ 3 นะ ตัวเลข 850 นะคะ สำหรับผลที่ออกในวันที่ 7 เดือนตุลาก็คือ 850 อันนี้ก็ตรงตัวเหมือนเดิมนะคะ มีสลับตำแหน่งกันอยู่ที่งวดที่ 2 นะ 228 นะคะ มาดูงวดวันที่ 11 เนาะ วันจันทร์นะคะ สูตรคำนวณสูตรแรกนะคะ หลักพันก็คือเลข 2 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 4 หลัก 10 เป็น 5 4 5 20 ได้ 0 นะคะ หลักหน่วยเป็น 0 และตามด้วย 5 คงที่ 5บวก2เป็น7นะคะ ต่อมาสูตรที่2หลักพันคูณด้วย2หลักพันเป็น2 2 2 4บวกด้วยหลัก10ก็คือ5หลักหน่วยนะคะและตามด้วย5คงที่5บวก5เป็น10นะคะ10บวก4เท่ากับ14ได้4ตัวหลังนะคะต่อมาสูตรที่3นะคะสุดท้ายหลักหมื่นคูณด้วย3หลักหมื่นเป็น1 1 3เป็น3บวกด้วยหลักพันคูณด้วย2นะคะหลักพันเป็น2 2 2 4หลักหน่วยก็คือ0และตามด้วย3คงที่นะคะ3บวก3เป็น6นะคะ6บวก4เท่ากับ10ได้0สำหรับ3ตัวนะคะในรอบของวันที่11แอดมินคำนวณได้นะคะจะเป็น740นะคะแยก2ตัวก็จะได้เป็น74นะคะ70แล้วก็40นะคะ3ตัว3ตัวนะแยก2ตัว แยก2ตัวได้3ชุดนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะแล้วก็ฝาก คลิปอื่นๆของแอดมินด้วยนะคะเพื่อ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ